Action take สองนะคะขณะนี้เราอยู่ที่สยามเซ็นและพบกับสมายเหมือนเดิมนะคะ แฟนคลับที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็สมายเองก็ คิดถึงทุกคนไม่อัพ ไอ จี ไม่อัพ Twitter ไม่อัพ Instagram ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่ได้หายไปไหน ช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงเพาะกายอ่ะไม่ใช่ ก็อยู่ในช่วงที่ว่ากำลังอ่าเดี๋ยวจะให้คุณทุกคนเห็นในวันที่สวยที่สุดอะไรอย่างนี้ค่ะก็ทุกคนก็อย่าลืมติดตามผลงานของสมายด้วยค่ะ อะไรบ้างนะ
บ้านนี้มีรักอาทิตย์นี้
บ้านนี้มีรักอาทิตย์นี้นะคะ น้องมะนาวและอะไรอีกนะ
ไอ้คนผีเพลง
ไอ้คุณผีเพลงและอะไรอีกนะ
เฮ้ยช่วยมั่งช่วยกันมั่งเฮ้ยทำหากินเลย
I love you I love I love you สมายนะคะ
ทำหากิน เลย โอ้ย นี่แหละแจ่มเลย
ก็อย่าลืมแล้วก็เพลงของสมายนะคะ ตอนนี้ยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลย ไม่รู้ว่า แฟนคลับช่วยกันปั่นหรือเปล่า แต่ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่ยอดวิวขึ้นเยอะขนาดนี้ก็เพราะว่าทุกคนร่วมทุนสร้างกันเยอะแยะมากเลย ตอนนี้ก็สี่ล้านกว่าแล้วก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆค่ะสำหรับวันนี้ bye bye ขอบคุณมากสวัสดี